ทำไมเราต้องมานั่งสวดมนต์เนี่ย เออ สวดทำไมเนี่ย <laughs> มีคนนึกออกไหมเนี่ยสวดทำไม <laughs> ถ้านึกไม่ออกก็ลำบากหน่อยนะ <laughs> สวดมนต์คือ <laughs> ทำจิตให้มันอยู่กับพุทธมนต์เนี่ยอยู่กับไตรสรณาคมซึ่งท่านทิ้งไว้ในโลกเนี่ย สรรพวิชามันอยู่ที่ท่านเนี่ย มันอยู่ที่ไม่อยู่ในหนังสือนะ มันอยู่ที่ท่านทิ้งไว้เนี่ย ท่านเอาไปไม่ได้นะ พระเจ้าพระปัจเจกเราเราท่านท่าน ทำกรรมเวียนว่ายตายเกิดก็เอาไปไม่ได้ตายแล้วก็เอาไปแต่ความรู้สึก เกิดมาใหม่ก็รับกรรมที่ตัวเองทำไว้ในโลกอย่างเนี้ยแค่เนี้ย เวียนไปเวียนมา สังสารวัฏ ฉะนั้นมันต้องฝึกอะเพราะโลกไม่ใช่ของใคร เป็นของใครไม่ใช่ ของมนุษย์ทุกคนเวียนว่ายตายเกิดอยู่เนี่ย มันก็จะเจริญแล้วเสื่อมไปเรื่อยๆนะ บางยุคก็เจริญบางยุคก็เสื่อมยุคนี้ยุคกลางๆ ในยุคนี้ เราเป็นคนโชคดีมายุคกลางๆ <laughs> จะว่าเสื่อมก็ไม่ใช่ จะว่าเจริญก็ไม่ใช่ คำว่าเสื่อมคือเสื่อมจากศีลธรรมนะ คำว่าเจริญคือเจริญทางศีลธรรมนะ ยุคนี้เป็นยุควัตถุ เพราะฉะนั้น ท่านจึงให้ฝึก ให้เรียน เพราะยุคนี้มันเป็นกลางๆมันมีทั้งดีสุดๆแล้วก็เลวสุดๆ <laughs> มีเลวสุดๆแล้วก็ดีสุดๆในยุคนี้ แต่บางยุคเนี่ย ถ้าเป็นยุคเจริญทางศีลธรรมเนี่ยโอ้ ด่ากันนิดหน่อยยังไม่มีหงุดหงิดยังไม่มีเลย เรียนไม่ได้เลย ความโกรธเป็นยังไงไม่รู้เลย <laughs> เพราะทุกคนเกิดมา มีบุญ มีบุญ ท่านถึงบอกให้ไปท่องเที่ยว สังสารวัฏคือเที่ยว เทวดาพรหมอะไรพวกนี้ ตอนที่ฝึกให้ไปดู อารมณ์ของเทวดาจาตุมเป็นยังไง ดาวดึงยามาดุสิตนิมันดารลีปรมิทะเนี่ยไปถึงพรหมอารมณ์เป็นยังไง เพราะพวกนี้ไปจากมนุษย์เนี่ย เราทรงอารมณ์ไหนอะเวลาเราตายไปชินลงไปตรงนั้นนะ ถ้าเราจะไม่เกิด เราก็อยู่ในอารมณ์ปัจจุบัน ปัจจุบันท่านบอกว่าปัจจุบันคือไม่มีอดีต ไม่มีอนาคตมีอยู่ปัจจุบัน ปัจจุบันอย่างเดียวเลย แต่มันอยู่ยากแค่นี้ ใช่ไหมลองนั่งคิดดูดิ ตามมันไปดิตามมันทันไหมไม่ทันนะ เดี๋ยวไปโน่นเดี๋ยวไปนี่ขนาดสวดมนต์กำกับยังมันอยู่เลย เล็ดลอดออกไปข้างนอกมัน <laughs> ขนาดสวดมนต์อยู่ตามองภาพจิตอยู่กับพระ นะแล้วก็สวดไปด้วยมองหลับตาลืมตาเนี่ยโหมันยังคิดเลยคิดดูเลย <laughs> ไม่ใช่ธรรมดา จิตมันไวมากนะไม่ใช่ไม่ไวแต่ถ้าเราควบคุมมันได้ ในการฝึกเนี่ยมันมีประโยชน์มหาศาลนะฮะ เป็นประโยชน์โอ้ยไกลเลยครับ เพราะมันบันทึกไว้ไง สิ่งที่เราบันทึกไว้มันอยู่กูนะ จะสังเกตเวลาเราสวดมนต์เนี่ย อดีตมันก็บันมันก็ขึ้นมาแล้วฮะ ยิ่งชาติปัจจุบันนะ ชั่วโมงที่แล้วก็มา <laughs> ไม่ใช่ไม่มา วินาทีที่แล้วยังมาเลย เพราะเราบันทึกอะ บันทึกไว้จิตเป็นตัวบันทึกอะ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมทำกรรมอะไรไว้ก็อยู่ตรงนั้นแหละแต่จิตเป็นตัวบันทึกนะ ทั้งดีทั้งไม่ดีทั้งอะไรเยอะแยะไปหมดเลย ทุกลมหายใจเขาออกว่าเถอะ ตั้งแต่จำความได้เนี่ยลองคิดดูเนี่ยบันทึกอะไร ตั้งแต่เด็กมาเนี่ย พอนึกไปมันก็จำความได้แล้วนะ บางบางบางอย่างก็จำไม่ได้แต่พอเห็นเนี่ย ตาสัมผัสหรือเสียงเนี่ยก็จะจำได้แล้ว จำแม่นแล้วพูดถึง คือปัจจุบันเนี่ยมันดึงอดีต แต่การกระทำปัจจุบันมันเป็นอนาคตนี่คือความเป็นจริง นี่ท่านเรียกว่าฐาน ฐานแห่งความรู้ เนี่ยเขาถึงไม่ให้ฝึกกรรมฐานเนี่ย รู้ รู้การเวียนว่ายตายเกิดรู้เรื่องนรกสวรรค์รู้เรื่องของกรรมไง รู้การเวียนว่ายตายเกิดรู้ว่าโลกนี้ไม่ใช่ของใคร เอาอะไรไปไม่ได้ไง <laughs> ทีนี้เราก็ต้องฝึก ฝึกฝึกเตรียมตัว ออกจากร่าง <laughs> เตรียมตัวตายแล้วเตรียมตัวเกิดเนี่ย อ้าวตายเกิดแน่แน่นอนนะตายปั๊บเกิดเลยฮะแล้วจะไปไหนอ่ะ ไปเทวดาไปพรหมหรือไม่เกิด หรือจะไปชั้นไหนอ่ะหรือจะเกิดเลย ได้หมดเลยฮะ เนี่ยเราเนี่ยฝึกทุกคนได้หมด กำหนดทิศทางไปได้หมดละ ถ้ารู้นะพูดถึงถ้ารู้จริงๆนะ ไม่มีใครไปไหนหรอกมาอยู่อย่างงามนะ อ้าวมากินนอนสวดมนต์ไง มีอาหารพร้อม ที่อยู่พร้อมอากาศก็พร้อมโอ้พร้อมทุกอย่าง เหลือตัวเรานี่พร้อมหรือยังจ้า นี่ พร้อมหรือยัง <laughs> พร้อม พร้อมจะไปกับหลวงปู่ยัง พร้อมก็จะไป อ้าวจริงๆบางคนมีพื้นฐานเก่านะสวดไปนานๆเข้าเนี่ยมานะ เพราะปัจจุบันมันดึงอดีตนะ และการกระทำปัจจุบันมันไปอนาคต รู้ไม่รู้ไม่มีหรอกนะ ถึงไม่เคย อธิษฐานคือไม่เคยทำก็ปัจจุบันนะ อธิษฐานได้ จะเป็นอะไรก็ได้อนาคต เป็นพุทธเจ้ายังได้เลย พระพุทธเจ้าก็มาจากเนี่ยมนุษย์ตาดำๆอย่างเรานี่แหละ <laughs> ไม่ได้มาจากใครอ่ะ ท่าน ไม่เกิดแล้วท่านก็ไม่เอาไปทิ้งไว้ในโลกนี่ไง มีตั้งโห ประมาณไม่ได้ที่ไหนนะพระพุทธเจ้าตั้งแต่องค์ปฐมมาองค์ปัจจุบันองค์ข้างหน้า ไม่ได้เอาอะไรไป เพียงแต่ตอนที่ท่านเวียนว่ายตายเกิดนะท่านเป็นผู้มีประโยชน์กับตัวท่านเองอันดับแรกเลย แล้วท่านก็พิจารณาเอ้าต้องเป็นประโยชน์กับมนุษย์สัตว์วิญญาณที่มันยังเวียนว่ายตายเกิดมาเนี่ย นี่คือการเรียน พุทธศาสตร์จริงๆ ไม่ใช่ไปเรียนในตำรานะ <laughs> ไม่ใช่ เรียนตามสภาพของความเป็นจริงคือสวดมนต์ภาวนานี่แหละมาสวดมนต์กินนอนสวดมนต์นี่แหละ เวลามีทุกข์มีสุขจะได้ไม่ติดนะ สุขก็ติดไม่ได้นะทุกข์ก็ติดไม่ได้นะ เพราะมันต้องไปนะมันต้องเกิดนะ มีสุขเสวยสุขทุกวันเห็นเห็นอยู่เดี๋ยวมันก็ตาย ทุกมีทุกข์เนี่ยลำบากนะเดี๋ยวก็ตาย <laughs> เดี๋ยวก็เกิด มีมีอยู่แค่เนี้ย เพราะนั้นมันต้องเข้าใจไงมันต้องฝึกไหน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 แล้วก็ ถ้าทิ้งได้ก็ทิ้งไปเถอะ ใครมีผัวก็ทิ้งผัวมา ใครมีลูกก็ทิ้งลูก <laughs> ก็อยู่ที่ไหนก็ได้สาขาพรหมปัญโยมีเยอะฮะ โอ้มีเท่าไหร่ตัวตอนเนี้ย หลายสิบหรือสามสิบได้มั่ง โอ้กระจายออกไปเรื่อยนั่นน่ะ <laughs> เราทำสถานที่พักกายพักจิต ทำสถานที่ชะลอความแก่ ทำสถานที่ไว้ให้ท่านเตรียมตัวตาย <laughs> ทำสถานที่ ตายเราก็ เผาให้เสร็จนะฮะ ไม่เกินสองวันนะเผาเลย ไม่มีสวดด้วย สวดจักรพรรดิให้ตามอายุไขแถมให้อีกหนึ่งจบใช่ไหมทุโอ้ตัวนี้แถมเยอะแถมชั่วโมงหนึ่งอะ เผาหลวงพี่อย่างนั้นนะ เผาตั้งแต่หกโมง โอ้ ตั้งชั่วโมงอะชั่วโมงกว่า กลัวจะไหม้ <laughs> กลัวจะหมด <laughs> ไม่มีอะไรเลย หายไปเลย มีเหมือนไม่มี ไม่มีเหมือนมีใช่ไหมตุ ถ้าแปลออกอะทุกคนหนีมาหมดละ สละหมดละ แล้วกลับบ้านแล้วก็บังสกุลเอา เอาตุมีอะไรถาม ใครมีข้องใจอะไร <laughs> ถาม ไม่ข้องใจอะไร
ใครใครมีอะไรข้องใจไหมครับหลวงตา หลวงตาถาม
ข้องใจอะไร
<laughs> เชิญด้านหน้านะครับ ถ้าข้องใจอะไรนะครับ
จะได้ตอบให้ไม่ใช่อะไร
อ๋อเดี๋ยวยกมือเดี๋ยวจะส่งไมค์ไปให้นะครับ เดี๋ยวถามได้เลยนะครับ เขาถามว่าการที่เราทำให้ผู้อื่นมีความสุขนะครับหลวงตา เป็นบุญไหมครับ
เป็นฮะ เป็นมีความสุขมันเป็นบุญนะโจ
อืม การทำให้คนมีความสุข
ใช่สุขมันมีหลายอย่าง
ครับ
สุขแบบสุขสุขดิบๆก็มีฮะ สุขจริงๆก็มี
อืม
เนี่ยสวดมนต์เนี่ยสุขจริงๆแล้วสวดไปนานๆเข้ามันเพลินเนี่ยมันจำอารมณ์นั้นได้นะ
ครับ
อย่างทุกเคยนิ่งเคยเบาเนี่ย มันจำได้นะแต่มันนึกไม่ออกว่าจะเอาจะเข้ามันไปได้ยังไง
อืม
เพราะมันไม่ชินไง นี่ถ้าสวดไปนานๆมันจะเข้าไปเรื่อยๆไงมันเข้าไปเรื่อยๆเข้าไปเรื่อยเริ่มชินนะ ใหม่ๆก็ เหมือนภาพหลวงปู่ละ มองดูใหม่ๆเอาภาพเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปสักพักเอาหลวงปู่หายแล้ว <laughs> เอาหลวงปู่หายไปไหน
ครับ
ปู่ไม่หายหรอกเรานะหาย
<laughs>
<laughs> ถ้าไม่หายไปไหนเราหาย เพราะเราอยาก เราอยากเกินไป แล้วเราก็ไม่อยากเนี่ย
อืม
ปัญหาอยู่ตรงเนี้ย
ครับ
จิตระดับนี้มันเป็นจิตครึ่งหลับครึ่งตื่นประมาณนั้นมันสลึมสลึมมันนะ
คือการสวดมนต์แล้วมันนิ่งมันหายไปนะครับ แบบนี้ ดีหรือเปล่าครับ
ก็ดีนะมันสุขเฉพาะตนนะ
อืม
ข้าพเจ้าสุขคนเดียวอะไรแบบนี้หลวงตาก็เคยนะ สุขคนเดียวเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรไม่อยู่คนเดียว
ครับ
มันสุขคนเดียวคือมีฤทธิ์แล้วล่ะ มันไปคนเดียวแล้ว <laughs> ถ้าเราสวดเพลินๆเนี่ยมันมาแล้วล่ะ
อืม
สวดเพลินสวดไม่เบื่อ เริ่มมาแล้วยิ่งยิ่งเบาๆยิ่งไม่รำคาญเนี่ยโอ้เต็มเต็มเลยทุก
ครับ
เวลาส่งเนี่ยโอ้โหส่งไปเต็มที่เลย
คือถ้าเกิดว่ามันนิ่งแล้ว แล้วเราอยากจะออกมาเป็นประโยชน์เนี่ยครับ
โอ้ก็จะออกมาได้เนี่ยมันไม่ได้เราต้องชำนาญถึงจะออกได้
อืม
มันเข้าไปเอง
ครับ
ใช่ไหมทีแรกอ่ะมันเข้าไปเอง
เข้าไปเอง
เออแล้วเข้าบ่อยๆแล้วมันชำนาญไหม
อืม
มันต้องเข้าบ่อยๆไง
ครับ
อ่ามันต้องฝึกบ่อยๆไม่ใช่ปีสองปีหรือวันสองวันไม่ใช่
อืม
มันต้องฝึกบ่อยๆจนเข้าไปเรื่อยๆอ่ะเข้าไปเรื่อยๆกำหนดไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็ห้านาทีมั่งสิบนาทีมั่งชั่วโมงนึงมั่งวันมันก็มี
ครับ
โน่นแหละ มันถึงจะบังคับได้วันนี้ จะขี้เกียจสวดว่า พักดีกว่าณก็ไปแล้วนั่งนิ่งเลย
อืม
พอเขาสับเพก็ลืมตาแล้วล่ะ
ครับ
<laughs> นั่นน่ะคือกำหนดได้
อ๋อ
กำหนดได้เป็นวันเป็นเดือนเป็นนาทีนี่คือผู้ที่ควบคุมมันได้แล้วมีฤทธิ์แล้วตอนนี้
ครับ เอาอย่างรอบเมื่อกี้นะครับหลวงตาบางคนเขานั่งสวดแค่แป๊บเดียวไม่ถึงสิบนาทีมันก็นิ่งเบาหายไปเลย
ถูก
แล้วรู้สึกอีกทีหนึ่งก็ใกล้ๆจะได้เวลา
ใช่ นั่นคือเขามีประโยชน์กับตัวเองมีความสุข
ครับ
มีกำลังที่จะตัดภพชาติได้
อืม
กำลังที่จะไปเป็น ไปเรียน ฤทธิ์อะ
ครับ
ไปมีฤทธิ์มีความรู้พิเศษได้อะไรประมาณเนี้ย
อ่า
แต่ถ้าอย่างหลวงตาไม่ไป
อ่า
อยู่อยู่เงี้ย อยู่ในความเพลินเนี่ยไปไหนก็เพลินเพลินในการแผ่เมตตามั่งโมทนาบุญบันทึก
ครับ
คือเพลินในบุญน่ะ
อืม
เพราะเราต้องเกิดเนี่ย
อยากรู้วิธีของหลวงตาว่าหนึ่งชั่วโมงที่หลวงตาสวดหลวงตาทำงานทางจิตอย่างไรบ้างครับ
เราก็ไปหาคนโน้นมั่งไปหาคนนี้มั่งนะไปแผ่เขา
ครับ
ถ้าใครกรรม หนักๆก็เบาหน่อย ถ้ากรรมเบาก็หายประมาณนั้น
อืม ครับ
ถ้าใครไม่มีกรรมอะไรก็ก็ดีอ่ะ <laughs> มันอยู่ที่กรรมฮะ กรรมของคนในอดีตเนี่ยระยะเวลาของกรรมไม่ดีหรือดีเนี่ย มันเป็นเวลา เหมือนเราเห็นคนทำความดีหรือไม่ดีนั่นแหละ ประมาณนั้นแหละพอเรามาจากอดีตเนี่ย
ครับ
พอไม่ใช่ว่า <laughs> จะแผ่ได้ทุกคนไม่ใช่ฮะ
มันไม่ได้เหรอครับอืม
ได้แต่มันมันบางทีเขาเสวยกรรมอยู่
ครับ
กรรมไม่ดีอยู่เนี่ยมันจะไม่เข้า
อืม
ประมาณนั้นแหละ ระยะของกรรมมันยังต้องเบาบางต้องให้เขาสวดไปเรื่อยๆให้มันบาง
ให้เขาล้างด้วยตัวเองก่อนนะครับ
ใช่ ใช่
เราถึงจะช่วยได้
พอเขาสวดด้วยเราด้วยเนี่ย
ครับ
มันก็เร็วหน่อย
อืม
ถ้าให้เราช่วยอย่างเดียวเนาะต้องใช้เวลาหน่อยเราก็ต้องใช้เวลา
ครับ
ต้องแผ่ไปเรื่อยๆไง
อ่าอย่างเขาบอกเวลาสวดอยู่ที่บ้านนะครับหลวงตามันไม่ค่อยจะเบาเลยนะครับแต่เวลามามาสวดกับหลวงตาเวลามีงานหรือคนเยอะๆอย่างเงี้ยครับ
โอ
ทำไมมันถึงเบา
้ พลังงานเท่าไหร่คนเท่าไหร่เนี่ยนะคนเนี่ยแค่เนี้ยแต่วิญญาณเท่าไหร่ล่ะ
ครับ อืม
ทุกต้องเข้าใจว่า หลวงปู่ไปไหนเนี่ย เออหลวงปู่อยู่กับใครอะ
ครับ
หลวงปู่ไม่ได้มาคนเดียวเนี่ย บริวารท่านเพียบเลย แล้วโพธิสัตว์อีกอะ อืมโพธิสัตว์ต้องมาอีกอะแล้วเทวดาภพภูมิทั้งหลายไม่มาได้ยังไง
อืม
เออเวลาสวดมันถึงได้เพลินไง <laughs>
พอสวดแล้วมันเพลินแล้วนะครับหลวงตา
ใช่
พอเพลินแล้วเราจะเอาไอ้ความเพลินนั้นไปเป็นประโยชน์ต่อยอดยังไงครับ
มันถ้าเราเพลินนะเราเป็นประโยชน์เรื่องราวของเราเนี่ย
เรื่องราวของเรา
ใช่ ตอนนี้เป็นหนี้เขาสิบล้านนะหลวงปู่ จะให้ถึงสองเดือนนะอะไรประมาณนี้หนูสวดมนต์ตลอดชีวิตเลย
ครับ อืม
ตลอดนู่นแหละ เป็นผู้มีประโยชน์ตลอดในการเวียนว่ายตายเกิดเอายาวๆเลย
ครับ
หนูจะตั้งสัจจะอธิษฐานเป็นผู้มีประโยชน์ในการเวียนว่ายตายเกิดนู่น ช่วยเหลือโพธิสัตว์ทุกองค์ ประมาณนี้แหละแล้วแต่
ครับ
อธิษฐานสั้นหรือยาว ถ้ายาวหน่อยก็ <laughs> ถ้ายาวหน่อยก็ <laughs> ประโยชน์เยอะหน่อย อาจจะไวหน่อยอันนี้
ครับ
ถ้าอธิษฐานสั้นหน่อย มันก็ได้สั้นหน่อยอะไรประมาณเนี้ย
อืม คือเหมือนว่าเราเอากำลังตอนที่เราสวดแล้วมันเพลินมันเบา
ใช่
เอามาอธิษฐานเรื่องราวของเรา
โชค สิ่งที่เรา กำลัง คือกำลังจะไม่รู้จะไปไหนว่าจะ
ไม่รู้จะเอายังไงดีนะครับ
จะเอาไงกับชีวิต
หาทางออกไม่เจอ
เอ๊ะจะบวชดีไม่บวชดีหรืออะไรประมาณเนี้ย
ครับ
<laughs> จะไปไหนจะทิ้งนู่นนี่ดี
อืม
เพราะมันกำลังมัน เยอะ เทวดาก็เยอะ เทวดาไม่ใช่ไม่รู้จักเรารู้จัก
ครับ
รู้จักเนี่ยรู้จักบางบางคนเป็นซีกันรู้จัก แต่กูจะช่วยมึงได้ยังไงอะไรประมาณนั้นน่ะ
<laughs>
มันก็ต้องใช้บารมีโพธิสัตว์และบริวาร
อืม
และโพธิสัตว์หลายองค์เนี่ยมาช่วยกันสวดเนี่ยเขาก็รู้รู้จักเราหรอก
ครับ
ไม่ใช่ไม่รู้
อืม เหมือนเขาก็รอช่วยเราอยู่แต่เราไม่พร้อมให้เขาช่วยสักทีใช่ไหมครับ
ถูก ใช่
อ๋อ
อธิษฐานยาวๆหน่อยก็แล้วกัน
ครับ ยาวๆนี่หมายถึงว่า
ไม่ใช่ไม่ ไม่ใช่อธิษฐาน วันละพันจบนะไม่ใช่
<laughs>
อธิษฐานยาวๆนู่น
ยาวๆคือหลายภพชาติ
ใช่
ครับ
ทุกภพทุกชาติที่ยังเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย
อืม
เป็นประโยชน์
ครับ
<laughs> ประมาณนั้นแหละ
อืม บารมีนะครับหลวงตาการสร้างบารมีกับการสร้างบุญนี่สร้างแบบเดียวกันหรือเปล่าครับ
มันก็เหมือนกันนะตุ บุญก็คือการมีบุญ มีบุญอ่ะมีบุญแล้วก็มีบารมี คนมีสตางค์แล้วก็แจก มันก็มีบารมีเพราะคนรู้จักเยอะ
ครับ
ประมาณนั้นแหละ
อืม
ถ้ามีแล้วก็ไม่แจกมันก็มีบารมีคนรู้จัก
<laughs>
อย่างเรานี่ เอาบุญในโลกเนี่ยมาแผ่โลกวิญญาณทั้งหลาย
ครับ
บุญไม่ใช่ของเราหรอก
อืม
ท่านทิ้งไว้ท่านให้อยู่แล้วจะเอาไปแจกนะ
ครับ
แล้วก็จะมี เราก็เอาบุญมาแล้วก็ไปแจก แล้วก็มีพวกเยอะ
อ๋อ
เพิ่มขึ้นทุกวันเราก็มีบารมี
ครับ
ไปไหนก็คนรู้จักโดยเฉพาะผีรู้จักเราไง
ผี
ไปไหนเราก็เป็นผู้เป็นประโยชน์กับวิญญาณไง
แล้วอย่างถ้าเกิดว่าเราเอาบุญของพระโพธิสัตว์มาใช้นะครับรูปแบบการที่เราต้องคืนกลับไปเนี่ยเป็นยังไงครับหลวงตา
รูปแบบการที่คืนไปคือคนข้างหลังเขาก็จะขอเราแล้ว เพราะมันเป็นกรรมไง
อ๋อก็ต้องช่วยกันต่อคนข้างหลัง
อ้าวคนข้างหลังเขาก็ขอเราเรามีแล้วคนข้างหลังเขาขอเราไง
อย่างตอนนี้ขอหลวงตาไงครับ
เออหลวงตาก็ขอหลวงปู่ไง เออไอคนข้างหลังมันก็ขอไอคนข้างหลังอีกไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไง
อ๋อ
หลวงปู่ก็ไปแล้วหลวงตาก็ไปคนข้างหลังก็ไปเรื่อยๆมันก็เป็นยาวไปเรื่อยๆบางคนขี้เกียจกันลาถอยออกมา
ครับ อืม
ประมาณนั้นแหละ
ครับ อืม
ก็ท่านท่านสอนอยู่แล้วว่าไหนๆก็เกิดเกิดตายตายอยู่แล้วก็ทำทำไปด้วย ฝึกไปด้วยก็จะรู้ค่อยๆรู้ ไม่ใช่รู้วันเดียวเนี่ย ใช่ไหม ไม่ใช่ว่าพอสวดแล้วก็พอจะรู้หน่อยอะไปเล่นโทรศัพท์ไปแล้วความรู้หายไปเลยละ
ครับ
<laughs> กระแสทางโลกเข้ามาในยาวเลยตอนเนี้ย ก่อนจะมาสวดใหม่เอ้าว่าจะพิจารณาธรรมะข้ออะไร
อ๋อ
ใช้เวลาอีกแล้ว
อืม
คลื่นมันเปลี่ยนเนี่ยมันก็เปลี่ยนนะมันมัน มันธรรมชาติอยู่แล้วเราเนี่ยตัวรับคลื่น ถ้าคลื่นเราเปลี่ยนมันก็ไปโลกมันก็ไปไง ถ้ามาทางธรรมมันก็ไปเรื่อยๆไง
ครับ
อย่างตู้เนี่ยเอาตู้นักบวชเอาเอาคนที่มาอยู่เนี่ย ถามว่ามีงานอะไรไหมไม่มี งานโลกไม่มีไง ใช่ไหมมีฝึกอย่างเดียวให้เข้าใจนะให้มีฐานเนี่ย มันก็กินนอนสวดมนต์นะไม่ต้องไปคิดถึงโลกแล้ว
อืม ครับ
ไม่ต้องไปเรียนแล้ว มันก็ต่อไง
อืม
ก็เหมือนหลวงตาอยู่ที่ถ้ำหลายปีอ่ะมันก็ต่อไปเรื่อยๆไง เช้ามาก็ ก็มีคนส่งข้าวไง เราไม่ต้องไปบิณฑบาต <laughs> โชคดีนะทุ
ครับ อ๋อชาวบ้านแถวนั้นเขาไม่ต้องให้บิณฑบาต
ไม่เขาไม่ให้บิณฑบาต
ครับ
เขามาส่งเขามาถึงยังไม่ยังไม่สว่างเลยเขามาส่งไม่เห็นนะ
อืม
มืดมืดนะตีสี่ตีห้าหน่อย
อ่ามีคนอยากรู้ว่าอย่างลักษณะคนที่เขาฝึกแล้วที่หลวงตาเรียกว่าฝึกได้เนี่ยฝึกและเข้าใจเนี่ยเป็นยังไง
ฝึกแล้วเข้าใจดูหน้าก็รู้
ดูหน้าก็รู้ครับ
หน้ามันจะอิ่มหน้ามันจะอ่อน
อิ่ม กินเยอะ
มันอ่อนหน้าอ่อนโต๊ะ
อ๋อ
หน้ามันดูดูอ่อนๆอายุหกสิบมันก็เหลือยี่สิบประมาณเนี้ย
ครับ โอ้โห
ยิ่งคนตัวเล็กๆเนี่ยโอ้แก่ช้ามากนะ
ครับ
คนตัวเล็กได้เปรียบนะแก่ช้านะ
อืม แต่ถ้าคนโตเล็กแล้วหงุดหงิดทุกวันก็แก่เร็วเหมือนกันนะ
โอ้อันนั้นไม่ใช่แก่เร็วตายเร็วด้วย
โอ้
ความหงุดหงิด โลกมันก็เข้าไง
ครับ
เออความหงุดหงิดพลังงานมันอันเดียวกันมันก็เข้าลองไปไหนโกรธหงุดหงิดนะเนี่ย คนที่ทิ้งไว้ในโลกเนี่ยอะไรเยอะแยะไปหมดเลยถ้าเขาทิ้งไว้เหมือนกันนะเข้าแน่นอน
อืม ครับ
<laughs> คลื่นเดียวกันเข้าหากันแน่นอน
ทำไมเราสวดมนต์เราถึงรู้ว่าคนนี้เป็นแบบนี้แบบนั้นอารมณ์อย่างนี้อย่างนั้น
เราอยู่กับพุทธมนต์ตุ
ครับ
พุทธมนต์มีทั้งโลกและธรรม
อืม
ท่านมีอยู่แล้วไงอย่างหลวงปู่เอาอย่างหลวงปู่อย่างครูบาอาจารย์ที่ท่าน เป็นโพธิสัตว์ที่บารมีท่านเยอะแล้วเนี่ย ท่านรู้อยู่ท่านฝึกมาก่อนเรา
ครับ
เพียงแต่เราไปอยู่กับท่านแค่นี้เองเอาจิตไปอยู่กับท่านเนี่ย
อืม
<laughs> มันง่ายนะตุไม่ต้องไปเรียนไม่ต้องไปอ่านอะไรเลยอยู่กับท่านอย่างเดียวเนี่ยเราก็รู้แล้ว
ครับ อืม แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งคือเหมือนว่าพอเราสวดไปเรื่อยๆเวลาเราไปคุยกับใครเรามักพูดในสิ่งที่เขากำลังจะคิดอยู่เขาคิดอยู่แล้วเราก็ไปพูดตรงกับที่เขาคิดเลยอย่างเงี้ยครับ
นี่คือศาสตร์หลวงพ่อแท้ๆ
อ๋อ
เป็นที่ปรึกษา
ครับ
เป็นที่ปรึกษาทุก ปรึกษาชีวิตของ มนุษย์วิญญาณ ทั้งหลาย
อืม อ่าให้หลวงตาสอนวิธีการอธิษฐานหลังจากที่หล่อพระเสร็จแล้วหน่อยค่ะพอดีอยู่ทางบ้าน อธิษฐานไม่ทันหรือไม่รู้ว่าจะอธิษฐานอย่างไร
เราก็ อธิษฐานฝากบนไว้กับ รูปลักษณ์ที่หล่อวันนี้เป็นกระแสเดียวกัน
ครับ
ในการเวียนเวียนว่ายตายเกิดของข้าพเจ้านะประมาณนั้น ผู้ที่เกี่ยวข้องกับเนี่ย
อืม
ผู้ที่ เกี่ยวเลยผู้ที่โมทนาผู้ที่ช่วยผู้ที่ภพภูมิทั้งหลายที่มา ฝากกระแสไว้เนี่ยเป็นคลื่นเดียวกันทั้งหมด
ครับ
ช่วยกันในการเวียนว่ายตายเกิดในอนาคตนั่น
อืม
ช่วยเหลือเกื้อกูลในการเวียนว่ายตายเกิดในอนาคต
ครับ อย่างถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มาร่วมงานหรือเมื่อเช้าดูไลฟ์สดไม่ทันแต่เราไปเปิดดูย้อนหลังแล้วเราอธิษฐานตอนนั้นเนี่ย
ได้ย้อนหลังก็ได้เพราะมันมี
ได้
ภาพอยู่
ภาพอยู่
ใช่ มันมีภาพอยู่
อืม ครับ ที่บ้านเนี่ยหลวงตาสามีเขาเป็นคนจีนนะครับแล้วเขาก็บอกว่า คือเขาก็นับถือเทพไหว้เจ้าเนี่ยครับแต่ว่าไม่มีความเชื่อเรื่องการสวดมนต์ไหว้พระเข้าวัดเนี่ยครับ เขาถามว่าเราจะทำยังไงให้เขาเชื่อดีหรือเราควรที่จะปล่อยเขาไปตามที่เขาเชื่ออย่างนั้น
ทำไม เขาเทพมาน่ะเขาต้องสวดมนต์แล้วล่ะ ถ้าเขานับถือเทพนะ เทพองค์ไหนไม่สวดมนต์มีเหรอ
อืม
คนนับถือเทพสวดมนต์ทั้งนั้นแหละ
ครับ
สวดที่ที่เขานับถือเทพองค์นั้นแหละ
อืม ครับ
ก็ถูกแล้ว
อย่างเรื่องความเชื่อเนี่ยครับหลวงตาการที่จะไปเปลี่ยนแปลงความเชื่อ
มันความเชื่อมันอยู่ที่การไม่ได้พิสูจน์
ครับ
เชื่อบอกต่อกันมา
อืม
ท่านหลวงพ่อท่านบอกเองจะเชื่ออะไรมันต้องพิสูจน์ ใช่ไหม พิสูจน์ตามความเป็นจริงอะ
ครับ
มันก็เลย เชื่อเขาเหมือนกับเชื่อในที่เขาบอกนะปีนี้ปีไม่ชงนะอะไรแบบนี้
<laughs>
มาเชื่อเขาไง
ครับ
แต่จริงๆถ้าเราฝึกเราเราอยู่จักรพรรดิเนี่ยเราจะไปชงอะไรล่ะ
ชงอะไรครับ
จักรพรรดิไง
จักรพรรดิไม่ต้องชงนะครับ
ชง ครอบเราเลย
อ๋อมีคนชงให้ครับ
เออ มีหลายคน <laughs> ที่ ที่ปรึกษาหลวงตานะธุรกิจกำลังโหแย่เลยโน่นนี่นั่น
ครับ
หมอดูทั้งโน่นนี่นั่นก็ต้อง นอนตรงโน้นมั่งนอนทางนี้มั่งต้องปิดหน้าต่างตรงโน้นโอ้ยเรื่องมากเลย
อ๋อทิศทาง
เออหลวงตาก็เลยไปบ้านเขา <laughs> จากกัน
นะครับ
เอาเอาเป็นยังไงเอาไม่ยากอะไร นอนที่ไหนก็เอาจักรพรรดิอยู่ข้างหัว หรือไม่ก็หลวงปู่
ครับ
นั่นนะหัวเราอยู่กับจักรพรรดิ มันจะได้ซึมมาที่หัวเราไง
อืม